กัมพูชาปิดข่าวเน็ตเข้าไม่ถึงค่ะ คนดังเขมรแห่จวกไทยปล่อยข่าวปลอม เหตุทหารสองฝั่งปะทะเดือด ภายหลังเกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี แม้ว่าเบื้องต้นพลตรีทนโซวัน รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ของกัมพูชา ได้ประสานทางโทรศัพท์กับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีของไทยขอให้หยุดยิง ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้รับทราบรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว ซึ่งพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นเขตอ้างสิทธิ์ซึ่งจะเห็นว่าในช่วงเริ่มต้นทางกัมพูชา ได้มีการขุดคูเรตพื้นที่เนิน 745 ช่องบกมาครั้งหนึ่งแล้ว และทั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งทางกัมพูชาได้นำกำลังมาตรึงเขตอ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศ ส่วนทหารไทยได้ลาดตระเวนไปพบจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงก่อน หลังเกิดเหตุทหารคนสนิทพลเอกเตียเซียฮา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้โทรศัพท์มาหาพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหม ขอฝากให้ทั้งสองฝ่ายลดการเผชิญหน้า ซึ่งปัจจุบันทางทหารไทยก็ยังตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันกับกัมพูชา ผมได้รับรายงานจากในพื้นที่ว่าถือเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องยิงโต้ตอบเพื่อป้องกันตัวและปกป้องอธิปไตยของไทย และผมได้กำชับไปว่าให้ระมัดระวัง ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้แม้จะหยุดยิง แต่กำลังทั้งสองฝ่ายยังเผชิญหน้ากันอยู่ โดยพลโทบุญสิงห์พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เรียกประชุมกองกำลังที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งหมด เมื่อถามว่าการที่กัมพูชาเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์เป็นการละเมิด MOU 2543 หรือไม่ นายภูมิธรรมระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดน และยังไม่ได้มีข้อตกลงว่าเป็นพื้นที่ของใครนอกจากนี้เคยพูดคุยกันไปแล้วว่าในพื้นที่เช่นนี้ห้ามไปก่อสร้างหรือทำสิ่งใดๆเพิ่มเติม ยกเว้นการลาดตระเวนร่วมกันของกำลังทั้งสองฝ่ายโดยปราศจากอาวุธ เมื่อถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด MOU 43 ใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าขอฟังรายละเอียดทั้งหมดก่อน ซึ่งข่าวการปะทะกันระหว่างทั้งสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชานะคะ เรียกว่าเป็นข่าวเดือดของเช้าวันนี้เลยทีเดียว แต่กับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเน็ตเนี่ยเข้าไม่ถึงหรืออย่างไรนะคะ เพราะเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ หนำซ้ำนะคะยังบอกไทยเนี่ยเต้าข่าวอีกด้วยค่ะ โดยทางเพจอาเซียนมองไทยได้รายงานถึงเรื่องนี้ว่า ฝั่งกัมพูชาน่าจะปิดข่าวช่องบกเงียบเลยนะครับ จนตอนนี้เที่ยงวันแล้วก็ยังไม่มีการอัปเดตใดๆ จนเพจใหญ่ๆในกัมพูชา รวมถึงอินฟูเขมรต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเช้านี้ที่ช่องบก เหตุเกิดตอน 5:30 คนกัมพูชาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพิ่งมาทราบข่าวเพราะดูจากไทยก่อนเที่ยงไม่นาน จนทางไทยแถลงข่าวเสร็จไปนานมากแล้ว ตั้งแต่ช่วงสายๆ คนกัมพูชาเพิ่งมารู้ข่าวก่อนเที่ยงไม่นานแล้วเอาไปแปลเป็นภาษาเขมร เพราะที่กัมพูชาไม่ออกข่าวเลย มีแต่คนงง คนกัมพูชาบางคนยังหาว่าไทยปั้นเรื่องด้วยซ้ำ เพราะที่กัมพูชาไม่ออกข่าว ไม่มีการอัปเดตจากโฆษกกัมพูชา แม้แต่เพจกองทัพกัมพูชาก็ไม่พูดถึง มีแต่ลงภาพเดินลาดตระเวน ทั้งที่นายพลกัมพูชาเป็นฝ่ายโทรหารองผบ.ไทยก่อน แต่ทางกัมพูชาก็ไม่พูดถึงเลยจริงๆ สำนักข่าวกัมพูชาเอาไปลงแค่ว่ามีการโทรคุยกันแล้วเจรจาสงบศึก ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่กล้าลงข่าวให้ครบ ว่านายพลเขมรเป็นคนโทรมาหาไทยก่อน ภาพแผนที่ทั้งหมดก็ก๊อปปี้ไปจากฝั่งไทย ข่าวที่ออกตอนนี้เป็นการก๊อปปี้ข่าวจากไทยทั้งหมดละค่ะ ก็อาจจะเรียกว่าโอ้โหเน็ตเข้าไม่ถึงหรือว่ายังไงก็ตามแต่กัมพูชาเนี่ยเขาถนัดอยู่แล้วค่ะด้านการปิดข่าว